สวัสดีค่ะทุกๆท่าน เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณนกก็จะขอเล่าสู่กันฟังย้อนจากเรื่องที่คุณนกได้ทำการหย่าขาดกับอดีตสามีนะคะ ขอย้อนกันเลยนะคะ เพื่อให้บางท่านที่ไม่ได้ติดตามตั้งแต่คลิปแรกๆของคุณนกนะคะจะได้เข้าใจ คุณนกได้เล่าแล้วนี่นะคะเมื่อคลิปก่อนๆตอนที่คุณนกได้อยู่ในหมู่บ้านประวัติศาสตร์นะคะ อดีตสามีก็ หนังสือฉบับแรก แล้วก็หนังสือฉบับที่สองที่เขาดึงออกมาจากเครื่องคอมอะค่ะ ดึงออกมาจากเว็บไซต์ เพราะว่าหนังสือสองตัวนี้มันสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ดึงออกมา เพราะว่าอดีตสามีเขามีเครื่องปริ้นนะคะ เครื่องถ่ายเอกสาร ที่ว่าสามารถดึงเอกสารออกมา แล้วก็ดึงออกมาจากเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องปริ้นนะคะ เพราะว่าประเทศสวีเดนนี่เขาก็จะมีกันแทบทุกบ้านเนาะเขาก็ดึงเอกสารมาสองตัว ตัวแรกก็คือเอกสารไม่มีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สมบัติ อันนี้ถูกบีบบังคับเนาะฉบับที่สองก็เป็นหนังสือหย่า อันนี้ก็เหมือนถูกหลอกอะค่ะมันก็เซ็นกันก็เซ็นเบ็ดเสร็จเนาะฉบับแรกนะไม่ต้องมีคนรับรู้ไม่ต้องมีคนเซ็นรับรองเซ็นเขาเรียกอะไรอะภาษาไทยคุณนกก็ลืมภาษาไทยเนาะเซ็นรับรองพยานเออนึกออกแล้ว <laughs> ภาษาไทยก็คือการพยานนะคะหนังสือฉบับแรกนี่คือเซ็นกันสองคนคืออดีตสามีแล้วก็คุณนก แต่ไม่ต้องมีพยานเซ็นรับรองใช่ไหมคะแต่ฉบับที่สองเนี่ยมันเป็นหนังสือหย่าใช่ไหมคะเป็นหนังสือหย่านี่คือ มันจะต้องมีคนเซ็นรับรองสองคนเขาก็พาคุณนกเข้าไปในหมู่บ้านประวัติศาสตร์แล้วค่ะก็เซ็นคือหนังสือสองฉบับนี้ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นคุณนกก็เลยตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่ซามิเกนย้ายกลับมาอยู่ซามิเกนก็มาอาศัยเพื่อนรักอยู่เนาะมาอยู่กับเพื่อนรักได้ประมาณสัก2 เดือนกว่าๆตอนนี้มัน คนมันจำนวนมากขึ้นเนาะ เฉพาะเพื่อนน่ะ เพื่อนของคุณนกเขาก็มีลูกสองคนเลยใช่ไหม แล้วตัวเขาเองก็เป็นสาม แล้วคุณนกเข้าไปด้วย แล้วคุณนกมีลูกใช่ไหมคะ ก็เป็นห้า แล้วเขาก็พาญาติมาอีกเนาะ ญาติจากประเทศไทยอะมาอีกหนึ่ง ก็เป็นหกเนาะ ญาติที่พามาก็คือเขาจะมาเก็บผลไม้นั่นค่ะ เก็บผลไม้ป่า คุณนกก็รู้สึกว่าเกรงใจเพื่อนเนาะ ไม่อยากให้เป็นภาระของเพื่อนมากมาย แล้วอีกอย่างหนึ่ง ลูกชายของคุณนกเขาก็ถามคุณนกว่า แม่เมื่อไหร่เราจะได้บ้านใช่ไหมคะ คุณนกก็รู้สึกถึงว่าลูกอึดอัด ตัวคุณนกเองก็ไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราจะรบกวนเพื่อนมากเกินไปเนาะ ก็เลยพอดีคุณนกรู้จักกับเพื่อนเป็นชาวสวีเดน เป็นชาวสวีเดน ก็เลยไปนำเรื่องนี้ไปปรึกษาเพื่อนใช่ไหมคะ เพื่อนก็เลยบอกว่างั้นย้ายมาอยู่กับเขาก่อน คุณนกก็เลยตัดสินใจพาลูกย้าย และในวันที่ย้ายก็ไม่ได้บอกเพื่อนหรอกค่ะ เพราะเพื่อนเขาไม่อยู่เนาะ เพื่อนรักอะ่ะ พอตอนหลังเขาก็ต่อว่า เออนก ทำไมคุณนกย้ายออกไปทำไมไม่บอกเขาสักคำอะไรเงี้ย คุณนกก็บอกว่า เออมันบอกไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนไม่อยู่ เพื่อนติดธุระอะไรเงี้ย เพื่อนก็ไม่อยู่บ้าน อยู่แต่ลูกๆของเขาเนาะ คุณย้ายก็ออกมา คุณนกก็ย้ายออกมา พอย้ายออกมาก็มาอยู่กับเพื่อนก็ไม่น่าจะเกิน 2 อาทิตย์นะคะ พอดีก็ได้รับการติดต่อจากศูนย์ช่วยเหลือสตรีอะค่ะ เขาก็โทรติดต่อกลับมาว่าคุณนกอะได้บ้านแล้วนะ โทรติดต่อกลับมาว่าเขาได้ติดต่อกับศูนย์ใหญ่ละ ศูนย์ช่วยเหลือสตรีนี่เป็นศูนย์เล็กๆใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนที่นกเข้าไปขอความช่วยเหลือเขาเขาก็รับปากว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อศูนย์ใหญ่ให้ แล้วก็ติดต่อศูนย์ใหญ่ได้เป็นที่ผลสำเร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็โทรกลับมาให้คุณนกไปติดต่อกับศูนย์ใหญ่คุณนกก็เลยไปติดต่อแล้วก็มีเพื่อนคนนี้ค่ะ เพื่อนที่คุณนกอาศัยอยู่เนี่ยค่ะ ก็ตามไปด้วยไปเป็นล่ามให้เพราะว่าตอนนั้นคุณนกยอมรับว่า คุณนกไม่เก่งภาษาเลยคือพูดได้นิดๆหน่อยๆแล้วฟังออกได้นิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเราเรียนแค่ปีเดียวเนาะประสบการณ์ในโรงเรียนแค่ปีเดียวคุณมันไม่ได้หรอกไม่เก่งหรอก แล้วก็อีกอย่างภาษาสวีเดนมันยากยากมาก มันเป็นภาษาที่ควบกล้ำแล้วก็เป็นภาษาที่ต้องใช้ตัว R มันต้องใช้ลิ้นอ่อนนะคะ ก็ตกลงพอไปแล้วก็ ตกลงก็คือคุณนกได้ค่ะ ได้อพาร์ตเมนต์ จากที่เคยขอสองห้องใช่ไหมคะ สองห้อง ห้องก็คือห้องนอนหนึ่งแล้วก็ vardagsrum ที่นี่เขาจะ อพาร์ตเมนต์ก็จะนับเป็นสองห้องห้องนอนแล้วก็ห้องรับแขกเป็นสองห้องแต่วันนั้นผลปรากฏที่ไปพูดนั่นก็คือ คุณนกได้ทั้งหมดสามห้อง ห้องนอนสองห้องห้องนอนลูกชายแล้วห้องนอนของคุณนกแล้วก็ห้องรับแขกก็เป็นสามห้อง ได้ ก็เลยย้ายเข้าไปอยู่โอ้ยเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ โอ่อ่ามากเลยค่ะ ขออนุญาตดื่มน้ำนะคะเสียงเริ่มแห้งอยู่แล้วค่ะคุณนกก็บอกนะคะบอกแทบทุกคลิปเลยว่าเวลาคุณนกพูดนะคะคุณนกก็จะเสียงแห้งแล้วก็จะเป็นคนเสียงค่อนข้างค่อยแต่คลิปนี้ก็พยายามจะพูดเสียงดังๆนะคะ ขออนุญาตนะคะ น้ำ อันนี้ น้ำซับค่ะ <laughs> มันจะสีต่างกันนิด น้ำแล้วก็น้ำซับ เริ่มก็ต่อ จะพูดเสียงดังๆผลปรากฏว่าคุณนกก็ได้3ห้อง คุณนกก็เป็นปลื้มเลย มีความสุขมากๆหลังจากนั้น ก็อยู่เนาะ มี พูดถึง lägenhet ก็ มีเครื่องใช้ครบทุกอย่าง ก็ซื้อค่ะคือได้รับความช่วยเหลือจากทางศูนย์เลยใช่ไหมคะ ศูนย์ก็ได้รับความช่วยเหลือใช่ไหมคะด้าน lägenhet แล้วก็ด้าน พูดง่ายคือด้านการเงิน <laughs> แต่คุณนกไม่จะไม่ขอพูดมากนะ ก็พอได้ก็ไปซื้อ โซฟาซื้อที่นอนซื้อเตียงนอน คือซื้อครบหมดเลยอ่ะ คือ เรามีพร้อมเสร็จหมดเลย คือชีวิตสุขสบาย ก็ ช่วงนั้น ก็ลูกก็ติดต่อเรื่องเรียนให้ลูกด้วยลูกก็ไปโรงเรียนลูกเขาก็ มีความสุขเนาะคุณนกก็ หางานคุณนกก็ ต้องขอบอกนะคะประเทศสวีเดนนี่ ก่อนที่คุณ จะได้ทำงานเนาะคุณต้องฝึกงานก่อนเนาะ ตอนนี้คุณนก ก็เลยไปฝึกงานกับ เจ้าของกิจการเจ้าของกิจการหนึ่ง เขาเป็นรุ่นน้องเนาะเขาเรียกน้องก็แล้วกันก็ไปฝึกงานกับน้องฝึกงานกับน้องได้2 เดือนเนาะ หลังจากฝึกได้2 เดือนก็จะฝึกต่อก็ไม่ได้ เพราะว่ากรมแรงงานเขาไม่อนุญาตเพราะว่าคุณนกเนี่ยอยู่เกิน2 ปีแล้ว คือคุณนกอยู่จนได้วีซ่าถาวรแล้วเนาะเป็นผู้อพยพที่สามารถที่จะอยู่ในประเทศสวีเดนได้อย่างถาวรเลย เขาก็ไม่อนุญาต เพราะมันอยู่เกินแล้ว เขาก็เลยบอกว่าถ้าจะทำต่อก็ต้องได้รับการว่าจ้างกินเงินเดือนว่างั้นเถอะแต่ก็ต้องขอบอกนะคะ ระหว่างที่ฝึกงานก็ได้เงินเดือนนะคะกรมแรงงานเขาก็จ่ายอยู่แล้ว ตอนนี้น้องเขาก็ไม่สามารถที่จะ จ้างคุณนกได้ให้กินเงินเดือนเนาะ คุณน้องเขาก็เลยบอกว่าให้ทำต่อแต่ว่าแอบแอบทำตอนนี้คุณนกก็เออมันไม่ค่อยจะโสภาเท่าไหร่ เรามาอยู่ประเทศสวีเดนเนาะเราก็อยากจะทำงานให้ถูกต้องตามกฎหมายมึงเถอะเสียภาษีว่างั้นเถอะเพราะมันจะดีมันจะมีผลดีต่อตอนที่เราเกษียณอายุใช่ไหมคะ ต้องขอบอกนะคะว่าประเทศสวีเดนน่ะ ข้อดีก็คือไม่ว่าคุณจะทำงานรับราชการ หรือว่าคุณจะทำงานหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ หรือคุณจะทำงาน เอกชนหรือเป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าคุณทำงานเสียภาษีนะคะ เกษียณอายุนี้คุณจะได้รับเงินเดือนทันทีเลย ไม่เหมือนกับบางประเทศนะคะ บางประเทศนี่ คนที่จะได้รับเงินเดือนเกษียณกินตอนอายุตอนเกษียณอายุตอนอายุมากขึ้นใช่ไหมคะที่ต้องเป็นบุคคลที่รับราชการที่เป็นคนของรัฐเท่านั้น แต่ประเทศสวีเดนไม่นะคะ ประเทศสวีเดนนี่อิสระเสรี ไม่ว่าคุณจะทำงานรัฐบาล หรือว่าคุณจะทำงานรัฐวิสาหกิจ หรือว่าคุณจะทำงานหน่วยงานเอกชน หรือว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัว ถ้าคุณทำงานเสียภาษี บั้นปลายชีวิตของคุณ ตอนคุณเกษียณอายุ คุณได้กินเงินเกษียณอายุทุกคน นี่คือข้อดีของประเทศสวีเดน ฟังคลิปของคุณนกนะคะ แล้วก็ติดตามคุณนกนะคะ และคุณจะได้ความรู้ว่าประเทศ แถบยุโรปเขาก้าวล้ำทันสมัย ว่าเขาดี เขา พูดยังไงอะ สวัสดิการเขาดีขนาดไหน คุณฟังคุณนกเลยค่ะ คุณนกพูดถึงไหนแล้วเนี่ยลืมแล้ว ค่ะ คุณนกพูดถึงตอนที่คุณนก ตกลงก็ น้องเขาจะ ให้ แอบทำใช่ไหมคะคุณนกก็บอกโอเคไม่คุณนกก็เลย ไปหาน้องอีกคนนึง น้องอีกคนนึงก็เป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนกัน ก็เลย พอไปคุยกับน้องพอดีน้องเขาก็ต้องการคนพอดีคนของเขาขาดพอดีเขามีคนของเขาแต่ว่าคนของเขานั่นคือ มีปัญหานิดหน่อย พอคุณนกเข้าไปเขาก็เลย รับคุณนกเลย คือ จับมือกันดึงกันไปเลยค่ะ ดึงกันไปที่กรมแรงงาน ก็ไปเซ็นสัญญาว่าจ้างคุณนก1 ปี คุณนกก็เลย ได้ทำงาน กินเงินเดือนว่างั้นเถอะ ก็อยู่กับน้องคนนี้ฝึกงานเนาะไม่ใช่ฝึกงานทำงานเลย เพราะว่าคุณนกมีประสบการณ์จาก ที่เก่าเลยใช่ไหมคะที่ว่าฝึกงาน2 เดือน พอมาทำกับน้องนี่ก็คือได้รับการบรรจุเลย ก็เรียนรู้เรื่องงานเนาะตั้งแต่คุมเรื่องการเงินเขียนบิลดูแล ลูกค้า ที่เข้ามา ตอนนั้นต้องยอมรับว่าคุณนกยังไม่เก่งนะไม่เก่งภาษาเนาะก็เรียนรู้ไป น้องก็ไว้ใจเนาะให้เราดูแลกิจการคุณนกต้องยอมรับว่าคุณนกเข้ามาทำงานอะ ตรงนี้นะคะ ตรง กับน้องธุรกิจอันแรกได้ประสบการณ์ธุรกิจอันที่สองนี่คือได้ประสบการณ์ ธุรกิจอันแรกที่ไปฝึกงานคือเรียนรู้เรื่องงานใช่ไหมคะพอ มาธุรกิจทำกับน้องคนที่สองนี่คือมีประสบการณ์พอเรียนรู้อันนู้น เรียนรู้หลาย ๆ อย่างใช่ไหมคะเพราะว่าน้องเขาจะให้เราควบคุมเลย ค่อยๆเราควบคุมกิจการดูแลเลย คุณนกก็ได้ประสบการณ์ในนี้คุณนกก็มันก็มีความคิด ฝังอยู่ใน หัวสมองของเราเลยว่าเออธุรกิจด้านนี้มันทำงานมันทำเงินได้ดีนะ เราไม่ต้องวิ่งออกไปหางาน เราไม่ต้องวิ่งออกไปหาเงิน คือ งานวิ่งมาหาเรา เงินวิ่งมาหาเราคือลูกค้า คนไข้วิ่งมาหาเราเอง เออ มันเป็นธุรกิจที่ว่า โอ้ เราไม่ต้องออกไปดิ้นรนคุณนกก็เออ สักวันหนึ่งฉันจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจนี้ให้ได้ มีความคิดใช่ไหมคะโอเค ระหว่างที่ทำอยู่เนาะมันก็ คุณนกย้ายมาเนาะอยู่กับเพื่อน2 เดือนกว่า แล้วก็ มาอยู่กับเพื่อนคนที่สองก็ ครึ่งเดือนกว่า แล้วก็พอได้ lägenhet มันเป็นเสร็จแล้วมันก็ ครบ6 เดือน ครบ6 เดือนจำได้ไหมคะว่าคุณนกหย่าขาดกับสามีแล้วใช่ไหมคะเซ็นใบหย่าแล้ว สามีเขาก็ ส่งจดหมายไปละไปที่ ถ้าคุณนกจำไม่ผิดน่าจะMigrationsverket อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ครบ6 เดือนแล้วใช่ไหมคะ มันก็มีหนังสือมาอีกฉบับหนึ่ง ถ้าคุณนกจำไม่ผิดนะคะ ถ้าผู้รู้เนาะ ผู้รู้ที่ผู้หญิงไทยที่อยู่ในประเทศสวีเดน ถ้ารู้ก็ช่วยคอมเมนต์ออกมา ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะคะ เพราะบางทีคุณนกอาจจะ เข้าใจผิดก็ได้ หนังสือตัวนี้มันน่าจะมาจาก Advokat นั่นคือ หนังสือมาจากทนายความของ ที่หน่วยงานของรัฐที่เขาจะทำหน้าที่เกี่ยวกับ ครอบครัวการหย่าร้างอะค่ะ คุณนกได้บอกเลยใช่ไหมคะว่าคุณนกเซ็นไปแล้วนะคะใบหย่า แต่ตอนนี้กฎหมายของเมืองไทยไอ้ไม่ใช่เมืองไทยกฎหมายของสวีเดนนะการหย่าครั้งแรกใช่ไหมคะ หย่าไปแล้ว แต่ก็ แต่ครอบครัวของนกมันเป็นครอบครัวที่ปัญหาใช่ไหมคะตอนนี้ไอ จากที่ว่าคุณนกให้ข้อมูลกับศูนย์ ควิน ศูนย์ช่วยเหลือสตรีคุณนกก็บอกว่าคุณนกหย่าโดยไม่ได้เต็มใจ แต่คุณนกถูกหลอกถูกหลอกถูกบังคับอะไรเงี้ยตอนนี้ศูนย์นี้เขาก็ คือเขาถึงกันเนาะถึงกับทาง สภาทนายความมั้งเนี่ย สภาทนายความด้านกฎหมายที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยที่เขาทำหน้าที่นี้อยู่เขาก็ประสานกันเขาก็รู้ว่าคุณนกไม่เต็มใจเขาก็เลยมีหนังสือมาอีกตัวหนึ่งคือครบ6 เดือนแล้วใช่ไหมคะประเทศสวีเดนเขามีกฎหมายอยู่พอครบ6 เดือนนี้จะต้องมีหนังสือมาอีกตัวหนึ่งเขาก็มาให้เราเซ็นอีกว่า เรา พร้อมที่จะหย่าขาดเลยไหม จากหนังสือตัวแรกนะมันยังไม่เป็นเอกฉันท์ใช่ไหมคะตัวที่สองถ้าเราเซ็นนี่มันจะเป็นเอกฉันท์ทันทีคือ การหย่าร้างมันก็จะสมบูรณ์ คือ สิทธิการเป็นครอบครัวมันก็จะขาดไปตอนนี้ จำได้ไหมคะว่าคุณนกได้บอกเลยว่า อดีตสามีเขาได้ตามคุณนกมาแล้วเขาก็ได้พูดกับคุณนกแล้วว่าถ้ามีหนังสือตัวนี้มานะถ้าคุณนกไม่อยากหย่าไม่อยากหย่าขาด ยังอยากที่จะกลับไปอยู่เขายังอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็น family อะค่ะ ภาษาสวีเดนว่า family ก็ไม่ต้องหย่าถ้าคุณนกไม่เซ็นใบหย่าตัวนี้ใช่ไหมคะ เอกสารตัวที่มาเนี่ยค่ะ ถ้าคุณนกไม่หย่าเนี่ย การหย่าขาดไอการเซ็นใบหย่าครั้งแรกมันจะเป็นโมฆะทันที คือ การเป็นครอบครัวยังสมบูรณ์อยู่แต่ตอนนี้ คุณนกก็มาคิดเดียวเนาะ ถ้าเราไม่เซ็นเนาะ ความเป็นครอบครัวเป็น ความเป็นสามีภรรยามันก็ยังอยู่ใช่ไหมคะ คุณนกก็มาคิดทบทวนเนาะ ถ้าเราไม่หย่าเราก็กลับไปอยู่กับอดีตแฟน กลับไปอยู่ในหมู่บ้านโบราณเนาะ หลังโดดไม่ใช่ถ้ากลับไปไม่ได้ไปอยู่บ้านโบราณละกลับไปอยู่ไปต้องกลับไปอยู่ที่รูทใช่ไหมคะ กลับไปอยู่ที่รูท มันก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆอะค่ะ มันไม่เจริญเหมือนซันวิเกนใช่ไหมคะซันวิเกนนี่คุณนกก็อยู่อย่างสุขสบายใช่ไหมคะ lägenhet ก็โออา ลูกไปโรงเรียนก็อยู่ใกล้ใช่ไหมคะเพราะมันอยู่ในตัวเมืองเลยอะซันวิเกนมัน ต้องยอมรับมันเป็นตัวเมือง ถึงตัวเมืองไม่ใหญ่มันก็เจริญเนาะเจริญมันมีห้างทั้งหมดตั้ง6-7ห้างอะคุณคิดดู คุณนกก็ได้ lägenhet แล้ว แล้วคุณนกก็ได้ทำงาน แล้วก็อยู่ในเมืองที่เจริญ ลูกก็ ไปโรงเรียน ก็ใกล้มันไม่เหมือนที่เดิมนะที่เดิมมันก็ เมืองเล็กๆอะ ไปโรงเรียนก็มีรถรับส่งมันทางมันหลายกิโลเนาะ คุณนกก็มาคิดดู เรามาอยู่ที่ดีแล้ว ชีวิตของเราดีแล้ว ชีวิตของเราสูงขึ้น ชีวิตเราไม่ได้ตกต่ำถ้าเรากลับไปชีวิตเราก็จะต้องตกต่ำแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้งานหรือเปล่าเพราะมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปปีนเขาเหมือนเดิมอ่ะ และชีวิตของคุณนกอ่ะ การที่คุณนกไปปีนเขาอ่ะไปปีนเขาเก็บผลไม้ป่าเนี่ย มันเป็นชีวิตที่คุณนกไม่ชอบอะค่ะ คุณนกยอมรับว่า คุณนกถือว่าคุณนกลำบากมาก เสียงแห้งละ พูดแล้วเหนื่อย เนาะทุกๆคนน่ะ ก็ต้องการชีวิตที่ดีๆใช่ไหมคะคุณนกก็ไม่เอาอ่ะ คุณนกก็เลย คุยกับแฟนอดีตแฟนนกบอกว่า ฉันได้รับหนังสือนะอย่างเงี้ย อดีตสามีก็เลยบอกว่า ถ้าคุณนกไม่เซ็นไปก็ให้ฉีกทิ้งไปเลย แต่คุณนกไม่ฉีกค่ะเพราะคุณนกตัดสินใจแล้วว่าคุณนกไม่กลับ คุณนกมาอยู่ที่สมัยเกนนี่ชีวิตของคุณนกความเป็นอยู่ของคุณนกดีขึ้นใช่ไหมคะ มีเงินทองใช้มีงานทำลูกก็อยู่อย่างอิสระเสรีลูกก็อยู่อย่างแบบสบาย คุณนกก็เลยตัดสินใจ ไม่ฉีกหนังสือนะคะแต่เซ็นเลย เซ็นไปเลยว่า แล้วก็พอเซ็นเสร็จคุณนกก็ส่งหนังสือนี้กลับไปที่ สภาทนายความอะค่ะส่งกลับไป ที่เขาทำหน้าที่เกี่ยวกับ หนังสือการหย่าขาดเนี่ยค่ะ คุณนกก็ส่งกลับไป ก็เป็นอันว่าการหย่าขาดการหย่าร้างก็เป็น อันเสร็จสมบูรณ์เพราะว่าคุณนกเซ็นหนังสืออันนี้ใช่ไหมคะหนังสือฉบับที่สอง ก็เป็นอันว่าเป็นเอกฉันท์คือสมบูรณ์ การหย่าขาดก็เลยสมบูรณ์ อันนี้แหละค่ะที่เล่าให้ฟังเนาะมันไม่เหมือนประเทศไทยนะคะประเทศไทยนี่ก็ เวลาจะไปจดทะเบียนสมรสก็ไปจดที่ อำเภอใช่ไหมคะพอหย่าขาดแล้วก็ต้องไปหย่าขาดที่อำเภอ คือหย่าวันนั้นก็เสร็จสิ้นวันนั้นเลย มันกฎหมายของแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันเนาะ อย่างประเทศไทยนี่บางทีก็จะไปหย่ากันถูก เจ้าพนักงานบนอำเภอเกลี้ยกล่อมอีก <laughs> จะไปหย่ากันก็ไม่ได้หย่าอีก <laughs> แต่ที่นี่มันอิสระเสรี ทะเบียนหย่าเนี่ยสามารถดึงออกมาจากเครื่องคอมเลยออกมาแล้วก็ปริ้นออกมา เพราะว่าเขามี เครื่องถ่ายเอกสารอยู่ที่บ้านอยู่แล้วใช่ไหมคะมันง่ายนิดเดียวแต่ว่า หลังจากนั้น6 เดือนมันก็จะต้องมีหนังสืออีกฉบับหนึ่ง คือ หนังสือจาก ทนายความนั่นแหละค่ะที่เขาทำงานด้านนี้เกี่ยวกับ <coughs> ขอโทษนะคะเสียงเริ่มแห้งแล้ว ก็จะมามีหนังสือมาให้เรายืนยันนะคะ อย่างที่คุณหมอค่ะ คุณนกก็เซ็นไปก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์ <laughs> การหย่าขาดก็เลยเสร็จสมบูรณ์ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ และอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับคุณนก แล้วคุณนกก็คลิปต่อไปคุณนกก็จะมาเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ